ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะฮะว่ามีข่าวใหญ่ข่าวด่วนมานะครับในวันนี้นะครับ นั่นก็คือทางเพจ Official ของเกม Ragnarok Mobile Eternal Love เนี่ยได้ประกาศนะครับว่าจะมี Guild War นะครับเริ่มวันที่ 28 มีนาคมนี้เลยนะครับเป็นวันพฤหัสนะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าทุกคนเนี่ยตื่นตัวกันมากนะผู้เล่นที่ยังเล่นอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าตื่นตัวกันมากนะครับฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันซะหน่อยนะครับผมว่ามีของอะไรบ้างนะครับที่เราควรจะมีเพื่อที่เราจะไป Guild War นั่นเองนะครับแต่ว่าผมก็จะพูดเป็นแบบคร่าวๆนะครับผมอาจจะไม่ได้เจาะเป็นอาชีพอาชีพไปนะครับผมก็เอาแบบพวกของพื้นฐานก่อนละกันนะครับผมเรามาดูกันก่อนเลยครับผมก็ตอนนี้นะฮะสิ่งที่ติดประมูลกันอย่างเยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือการ์ดนะการ์ดนะครับผมเดี๋ยวผมขอแวะไปดูซะหน่อยนะว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันที่การ์ดอาวุธก่อนเลยนะครับผมการ์ดอาวุธเห็นไหม ว่าติดประมูลกันเพียบนะครับผมใบแรกเลยครับผมทีเด็ดเลยนะครับนั่นก็คือ Hydra Card นั่นเองนะครับผมใบนี้บอกเลยว่า ราคาอยู่ที่10ล้านนะแพงมากนะครับผมใบนี้ดีมากๆครับเพราะว่ามันจะทำ damage ต่อ Demi-Human บวก 15% ฉะนั้นเนี่ยมันจะตีคนแรงนะครับผมและอาวุธเนี่ยมันใส่ได้2ใบถูกไหมฮะถ้าเกิดใส่2ใบนี้เรียกได้ว่า 30% นะครับผมเท่านั้นไม่พอนะใครที่แบบว่าผสมได้เนี่ยก็จะ unlock ตรงนี้ด้วยนะครับเป็น Damage to Demi Human อีก 2% หรือว่าฝากสมุดอีก 2% นั่นเองนะเรียกได้ว่าใครมี3ใบนี่คือแบบว่า โอ้โหต่อยหน้าสั่นนะแชมเปี้ยนนี่ต่อยหน้าสั่นแน่นอนนะครับผมหรือว่าพวกวิสาอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเผ่านะครับก็ Meteor กันแบบเละแน่นอนนะครับผมฉะนั้นใบนี้เนี่ย บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับผมดีมากนะแต่ว่าผมก็ยังไม่มีนะครับเรามาดูกันซะหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะคนแย่งกันขนาดไหนนะ Exchange เนี่ยโหลดช้าเหมือนเดิมนะครับผมก็ทำใจนิดนึงผมอาจจะไม่ได้เข้ามาดูอย่างนี้ทุกใบนะครับเพราะแม่งโหลดโคตรช้านะดูฮะ มีอยู่แค่5ใบนะครับตอนนี้นะครับสำหรับ Hydra Card นะแต่คนแย่งกัน500นะครับผมฉะนั้นเนี่ยราคามันน่าจะขึ้นไปอีกนะครับผมสำหรับ Hydra เนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับใครที่มีเนี่ยก็เก็บไว้นะเล่น Guild War นะครับผมนะพวกสาย damage ต่างๆเนี่ยควรจะมีการ์ด Hydra อย่างแน่นอนนะครับผมก็อยากดึงนะแต่ว่า เดี๋ยวผมไว้ก่อนดีกว่านะครับผมไม่ไหวจริงๆนะฮะคนแย่งกันเยอะมากนะครับผม แล้วก็จะมีพวก Skeleton Worker เนี่ยอันนี้ก็ บางคนดึงไปเพราะว่าเวลา Guild War เนี่ยมันต้องตีคนกันเองนะครับ ซึ่งคนเนี่ยมันเป็นขนาดกลางนะครับผมก็สามารถดึงไปได้นะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Hydra เนี่ย Hydra เนี่ยน่าจะแรงกว่านะครับ เพราะว่าการตีเผ่าเนี่ยมันจะแรงกว่าพวกขนาดเสมอนะครับผมก็จะมี Elder Card นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะใส่ส่วนอาวุธนะครับ จะ Damage to PVP Player นะครับผมก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาน่าจะซื้อไปฝากสมุดกันนั่นแหละ เพราะว่าฝากสมุดเนี่ยมันจะได้ Damage ตอน PVP นั่นเองนะ ซึ่งผมก็คิดว่าไอ้ PVP ตรงเนี้ยนะครับ น่าจะรวมถึง Guild War ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้ผู้เล่นกับผู้เล่นนั่นเองนะ ฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะซื้อไปฝากกัน การ์ดนี้ก็ยังราคาถูกอยู่นะครับผม 600,000 นั่นเองนะครับผม ถัดไปนะฮะ ขอดูหน่อยนะฮะ ที่เหลือเนี่ยแมนดาโกล่านี่ ไม่น่าเกี่ยวนะครับ ที่เหลือของการ์ดอาวุธเนี่ยน่าจะเป็น Lunatic ครับผม Lunatic ตัวนี้ตอนนี้ 500,000 แล้วครับผมทำไมคนถึงซื้อ Lunatic ตัวนี้กันทั้งที่ความสามารถไม่ได้อะไรเลยนะครับ อาจจะซื้อไปฝากสมุดหรือ ถ้าเรามาดูที่ King Poring ครับผมนี่นะครับผมปุ๊บ ดูสักหน่อยนะครับ King Poring เนี่ย จะมีการ์ด Lunatic ดาวนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ Lunatic ถึง 5 ใบเลยทีเดียวนะครับ กับผงอีก 600 นะครับ ใบนี้ความสามารถก็คือกันคิ บวก 30 นะครับผมแต่ว่า นี่ครับผมเวลาที่เราสร้าง Lunatic ดาวขึ้นมาเนี่ยเราจะได้นะครับผมโดน damage จากคนใน PVP หรือว่า Guild War นะครับลบ 2% ก็คือโดนเบาลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝากสมุดเนี่ยนะถ้าฝากสมุดจะได้ damage เพิ่มอีกนะครับผม ต่อผู้เล่นใน PVP หรือว่า Guild War อีก 2% ฉะนั้นเนี่ยการ์ด Lunatic อันนี้ก็ ถือว่าเป็นการ์ดที่แบบว่าสำหรับ Guild War เลยอะนะครับผม ฉะนั้นก็ใครที่มีตังค์หน่อยก็ควรจะมาทำเอาไว้นะครับผมสำหรับ Lunatic Card นะ ผมก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวคนหาว่าผมแบบมาทำคลิปปั่นราคาหรือเปล่าไม่ใช่นะ อันนี้คือแบบ บอกเลยว่า ผมเห็นแล้วก็ช็อกเหมือนกันนะ ตลาดปั่นป่วนมากนะครับผมสำหรับตอนนี้นะ โอเคมาดูส่วนของ Off Hand กันบ้างนะฮะ โหลดช้าเหมือนเดิมนะครับผมoff hand นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการ์ดม้าน้ำนะครับ แน่นอนว่าติดประมูลและราคาขึ้นไปถึง3 ล้าน 3นะฮะ โอ้โห อันนี้เนี่ยมันดียังไงครับ มันดีเพราะว่ามันกันการแช่แข็งได้นะครับผมเข้าไปเนี่ยเราอาจจะเจอแบบพวก Storm Gust อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทำให้เราติดแช่แข็งแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ขยับไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการ์ดม้าน้ำเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างฮิตนะครับใน Guild War นั่นเองนะครับผม ส่วนใบนี้เนี่ยก็น่าจะซื้อไปฝากสมุดกันนะครับผม แล้วก็สามารถใส่ได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องไปตีหินกิลนะครับผมเขาบอกว่าหินกิลเนี่ยจะเป็นธาตุ Holy นะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ 100% นะครับผมว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นธาตุ Holy หรือเปล่านะครับผมก็ต้องลองไปถามคนที่เล่นเซิร์ฟจีนดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันใช่เนี่ยใบนี้ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่ามันจะ ตีหิน Holy ได้แรงขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่าอันนี้มันเขียนว่า damage to holy monster นะครับผมก็น่าจะช่วยได้นะครับสำหรับใบนี้นะครับผม โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับผมในโหมดของ Off Hand นะครับมาดู Armor กันบ้างนะครับผม Armor มาโหลดมาหน่อย อย่าช้าครับผม Exchange นะครับ ดู Armor กันสักหน่อยนะครับนี่โอ้โหเรียกได้ว่ามากันเพียบนะครับผมขอเสนอใบแรกก็คือการ์ดกบแดงนะครับ Tara Frog Card นะครับตอนนี้ราคา4ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งใบนี้เนี่ยมันดีมากครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ในเสื้อเกราะเนี่ยมันจะโดน Demi-Human เบาลงถึง 30% นะฉะนั้น Knight อย่างพวกเรานะครับผมหรือว่าอาชีพไหนก็ตามนะครับพวก Paladin อะไรอย่างเงี้ยก็ควรมีไว้เพราะว่ามันกันคนได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดฝากสมุดเนี่ยมันจะกันคนได้อีก 1% นะครับผมแล้วก็จะโดน Bowling Bash เบาลงนะครับผมซึ่งไอ้ Bowling Bash ตรงนี้เนี่ยน่าจะเอาไปกันพวกบอสซะมากกว่านะใน Guild War Knight ไม่น่าจะใช้ Bowling Bash กันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือกันคน 1% นั่นเองนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าแย่งกันแบบสุดๆนะครับสำหรับกบแดงนะใครจะไปฟาร์มก็ได้ครับเพราะว่าเจ้าตัวกบแดงเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่โหดมากนะครับผมแล้วก็เอาพ่อค้าไปทุบๆได้เช่นกันนะครับผม ไหนดูปูป้านะครับผม ปูป้าก็ดีครับเพราะว่ามันจะกัน stun นะครับผม 5% นั่นเองนะครับผมเมื่อฝากสมุดนะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีปูป้าในสมุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับคือมันแค่ฝากสมุดไว้เฉยๆอ่ะมันก็กัน stun 5% แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยปูป้าก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจนะครับผมโดเกบิครับผมโดเกบิเนี่ยก็คือเราจะใส่ในเกราะนั่นเองนะครับผมเมื่อเราใส่ในเกราะเนี่ยมันจะเปลี่ยน เกราะของเราเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับเพราะว่าเราคงไม่ได้โดนหลอดหรืออะไรขนาดนั้นนะ เข้าไปน่าจะเจอแต่ Meteor นะครับผมใน Guild War นะครับแต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือมันจะใส่ใน เสื้ออันนึงนะครับแล้วก็ฝากสมุดอันนึงเนี่ยมันจะกันพวก trap นะครับของ sniper นั่นเองฉะนั้นเนี่ยการนี้ก็เลยติดประมูลนะครับเอาไว้กันพวก sniper อะไรต่างๆที่มันชอบวาง trap เนี่ยก็จะสามารถใช้การ์ดโดเคบิกันได้นะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเราจะต้องใส่โดเคบิในเสื้อด้วยใบหนึ่งแล้วก็ฝากสมุดด้วยใบหนึ่งนะครับถึงจะมีผลนั่นเองนะครับผม ถัดไปครับการ์ดหนอนแดงนะครับการ์ดหนอนแดงเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนธาตุนะครับผม ของเกาะเราเนี่ยเป็นธาตุพิษนะครับผมมันก็จะกันพวกธาตุปกติพวกไฟน้ำอะไรเนี่ยของวิสาต่างๆได้ดีครับก็คือมันก็จะลด damage ตรงนั้นลงแค่นั้นเองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ 700,000 ก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับแต่ติดประมูลนะ แล้วก็พาสนาการ์ดครับตอนนี้อยู่ที่1.8 ล้านนะครับผมใบนี้นะครับผมมันจะเปลี่ยนเกราะของเราให้เป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครมีเกราะไฟเนี่ยก็สามารถใส่เกราะไฟได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเล่นเกราะอื่นแต่ว่าอยากให้มันเปลี่ยนเป็นธาตุไฟเพื่อที่เราจะกันพวก Meteor หลักๆก็คือกัน Meteor นะครับผมใบนี้ก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากนะครับผมแล้วก็ฝากสมุดเนี่ยจะได้ Water Damage บวก 1% ด้วยอันนี้ก็สามารถเอาไปตีพวกบอสได้ด้วยนะครับถ้าเกิดฝากสมุดนะแต่หลักๆ Guild War ก็คือเปลี่ยนเกราะเป็นธาตุไฟเพื่อกันพวก Meteor ต่างๆนั่นเองนะครับผม มาดูการ์ด เสื้อคลุมกันบ้างนะครับผมการ์ดเสื้อคลุมเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นการ์ดที่ผมตามหาแล้วตอนนี้มันก็หายไปหมดแล้วนะครับผมก็จะมีพวก Orc Baby นะครับผมแล้วก็พวกเรดิกนะเดี๋ยวผมไปดูในสมุดอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับการ์ดเสื้อคลุมตรงนี้มันไม่มีอะไรติดประมูลเลยนะครับผมการ์ดรองเท้าก็ไม่น่าจะมีอะไรติดนะ การ์ดรองเท้าก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับที่ น่าสนใจนะครับใน Guild War นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมก็จำไม่ได้ทุกใบนะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนการ์ดaccessory เนี่ย ก็จะมี <laughs> Weak Puppet นะครับผม Weak Puppet เนี่ยก็คือเป็น การ์ดบาโฟจีนแดงที่เพื่อนๆเรียกกันนั่นแหละก็คือจะทำการตีคนแรงขึ้น 2% นะครับใส่แหวน2ข้างได้ก็ 4% นะมันก็จะแรงขึ้นนะครับผมหรือใครจะเล่นเป็น Zipper Bear ดาวจริงๆ Zipper Bear ดาวนี่เขาก็ใช้กันมานานแล้วนะครับผมไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถใช้ได้นะครับผมในการตีบอสแต่ราคามันค่อนข้างสูงครับนะมันก็ได้ ATK 3% แล้วก็ MATK 3% ฉะนั้นอาชีพไหนๆก็สามารถใส่ได้นะครับสำหรับ Zipper Bear นะครับผมแต่ว่าไอ้ Weak Puppet เนี่ยราคามันยังถูกไงแล้วมันก็ตีคนแรงนะครับผม แล้วก็การ์ดนี้นะครับผม รู้สึกว่าการ์ดโฮลงความสามารถของ skill นี้เนี่ยจะเป็นการขุดเป็นการขุดนั่นเองนะครับผมก็คือ ขุดตัวที่มุดดินอย่างเช่นพวก assassin หรือใครที่มีการ์ดสโมกี้นั่นเองนะครับผมในที่นี้มีแม็กการ์ดสโมกี้ เหมือนจะหมดตลาดไปแล้วเช่นเดียวกันนะสำหรับการ์ดสโมกี้นั่นเองนะครับผม โอ้โหเกลี้ยงเลยว่ะ หาไม่เจอนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูในสมุดกันหน่อยนะครับสำหรับเรื่องของการ์ดนะนี่แค่เรื่องของการ์ดนะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับผม โอเคนะการ์ดสโมกี้เนี่ยนี่ครับการ์ดสโมกี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ skill มุดดินได้นะครับซึ่งบอกเลยว่าการ์ดใบนี้นะครับผมเหมาะกับอาชีพแชมเปี้ยนมากนะครับผม เหมาะกับอาชีพแชมเปี้ยนมากส่วนใหญ่เขาจะใช้กันใน Guild War นะครับในการมุดแล้วก็ขึ้นไปต่อยเลยนะครับให้ตายนะครับผมก็เหมือนเป็นการฆ่าเป้าหมายใน one hit อะนะครับผมฉะนั้นการ์ดสโมกี้ก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับอาชีพแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ จะมีพวกการ์ด เดี๋ยวผมเลื่อนหาแป๊บนึงนะครับผม การ์ดใบนี้นะครับผมเป็น Orc Baby นะครับผมซึ่งใบนี้เนี่ยโคตรดีครับเพราะว่ากัน damage ธาตุปกติ 30% นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครรวยจัดนะครับจัดอีกใบหนึ่งฝากสมุดนะครับผมก็จะโดนเบาลงอีก 5% ด้วยนะครับใบนี้ก็เอาไว้กันพวก skill ไร้ธาตุต่างๆนะครับหลักๆก็คืออาชูล่านะครับผมของแชมเปี้ยนนะครับส่วนใหญ่ Knight หรือว่า Paladin เนี่ยเขาก็จะใช้การ์ดใบนี้กันนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับใบนี้เนี่ยราคามันหลัก 100M เลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มีงบขนาดนั้นนะครับผมมันก็จะมีใบที่แบบว่าพอจะทดแทนได้อยู่นะครับอันนี้กัน 30% นะครับผมอันนี้จะกัน 10% ครับจะเป็นการ์ดเรดิกการ์ดนั่นเองนะครับใบนี้ก็ติดประมูลจนเรียกได้ว่าเมื่อกี้เท่าที่ดูก็คือไม่มีแล้วนะไม่มีคนเอามาขายแล้วนะครับสำหรับใบนี้นะครับเรดิกการ์ดนะครับผมใครที่มีก็เก็บไว้นะครับเพราะว่ามันกันธาตุปกติเนี่ย 10% ดีมากนะครับการ์ดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยว่า มีอะไรอีกนะครับน่าจะหมดแล้วพวกการ์ดเนี่ยนะครับผมโอ้กดผิดกดผิด Demi-Human นะครับผมก็เนี่ยฮะหลักๆนะครับ ก็มีการ์ดใบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับใส่ปลอกแขนนะครับผมก็ตีคนแรงขึ้นนะครับ 2% ก็สามารถใช้ได้แต่ว่าส่วนปลอกแขนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่กันเป็นพวกม้าน้ำอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดใบนี้นะครับผมเป็นกบแดงดาวนะกบแดงดาวก็ ตีคนแรงขึ้นนะครับ 3% แล้วก็โดนคนเบาลงอีก 3% นะฉะนั้นใบนี้ก็โอเคนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเราคงไม่ติดสถานะจะตรงกง Storm Gust Frost อะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ใบนี้ได้มันก็ค่อนข้างแรงพอตัวเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามีการ์ดไหนเสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะน่าจะแนะนำไปหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการ์ดที่จะใช้ใน Guild War นั่นเองนะ ก็ เตรียมกันไว้ให้ดีนะครับผมตอนนี้ราคามันก็จะแบบ วุ่นวายหน่อยนะครับผมในตลาดเนี่ยพอประกาศว่าจะมานี่ก็คือค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวนะครับโอเคฮะเรามาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างดีกว่านะครับผมไอเทมเนี่ย มาดูฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็คือฝั่งนี้นะฮะพวกปลอกแขนเสื้อคลุมรองเท้าประดับนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นพวก ของที่เป็นแบบว่าต้องตีบวกในกิลอะนะครับผมกับอาวุธนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูฝั่งซ้ายกันหน่อยครับฝั่งซ้ายเนี่ย เราต้องมีอะไรบ้างนะฮะฝั่งซ้าย อาวุธนะครับผมอาวุธก็เหมือนเดิมเลยครับผมสำหรับเรื่องของอาวุธนี่ก็คือเราใช้อันไหนก็เราก็สามารถใช้อันนั้นได้เลยนะครับแค่เปลี่ยนการ์ดเป็นพวกไฮดราอะไรต่างๆนะครับผมอาวุธก็หลักๆก็จะใช้อันเดิมกันแหละนะครับผมแล้วก็ พวก offhand นะครับผม offhand ก็ ถ้าเกิดเป็น Knight เนี่ยผมคิดว่าอันเดิมก็ไม่แย่นะครับผมพวกเจาะเกราะอะไรอย่างนี้หรือว่าจะแบบพวก ใส่พวกนี้ก็ได้นะครับผมเป็นโล่นกคูกนะครับผมก็จะกันทุกธาตุเลยนะครับผม 25% ก็โดนพวกธาตุพวกนี้เบาลง 25% ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วน พวกแชมเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะอันเดิมเพราะว่าเขาเป็นอาชีพที่ทำ damage อยู่แล้วไม่ได้ มาแท้งอะไรนะครับพวก Knight เนี่ยอาจจะใส่เป็นพวกนี้ไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดจะแท้งนะ เพราะว่ายังไงเราก็เน้น bash หรือว่าเป็นสาย AGI อยู่แล้วนะครับผมส่วนเกราะเนี่ย ถ้าเกิดจะเอา damage ก็ใส่ไทเหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดจะกันพวก Meteor นะครับผมกันพวก Meteor ผมก็จะแนะนำเป็น Meteorite Armor นะครับที่ drop จาก Golden Thief Bug นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่ามันกัน stun กับ freeze ถึง 50% เลยนะครับผมสมมุติเราโดน stun 5 วิอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราใส่เกราะเนี้ยมันจะเหลือแค่ 2.5 วิ นะครับใบนี้เอ้ยไม่ใช่ใบนี้เกราะนี้ดีครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังอัปเกรดไม่ได้นะครับผมรู้สึก patch ของจีนเนี่ยมันจะอัปเกรดได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยใบนี้ก็น่าสนใจนะครับผม ทำไมผมเรียกเป็นใบวะ <laughs> เป็นเสื้อนะครับผมเสื้อตัวนี้ก็โอเคนะครับผม ประมาณนี้หรือจะใส่เป็นพวก เนี่ยก็ได้ครับผมเซตกอบลินก็ได้เพราะว่ามันจะเพิ่มวิทย์แล้วก็เพิ่มเลือดเยอะขึ้นนะครับสำหรับสายแทงนั่นเองนะครับประมาณนี้นะอันนี้คร่าวๆก่อนละกันนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยวอจริงๆก็เลยแบบว่าพูดไปคร่าวๆก่อนนะครับอ่ะ ส่วนเสื้อคลุมนะครับผมถ้าเกิดใครที่เป็นสายแท้งถ้าเป็น Knight อะไรเงี้ยตัวนี้ดีครับเป็นคลุม เหมือนจะสร้างได้ที่มอร็อกนะครับผมตัวเนี้ยนะครับผม อันเนี้ยนะก็กันคนไม่ใช่กันคนกันธาตุปกตินะครับ 10% นะครับแล้วก็สามารถอัพเป็นอันนี้ได้นะผมขอพูดอันนี้เลยละกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ จะกันธาตุปกติ 15% นะครับเพิ่มเลือด100นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใส่คู่กับรองเท้าแตะนะครับก็จะโดนเวทเบาลงอีก 5% นะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ เนี่ยฮะถ้าเกิดตีบวก10อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม มันก็จะโดนเบาลงอีกนะครับผมแต่ว่าเราควรจะเล่นคู่กับรองเท้าแตะนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเน้น damage แบบการเจาะเกราะอย่างเงี้ยก็ใส่ Ancient Cape เหมือนเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้ Endure ลด 50% นะครับซึ่งผมก็มองว่า เฉยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครที่จะเล่นแท้งเนี่ย ก็แนะนำเป็น Stun Cape นะครับผมหรือถ้าเกิดใครจะกันพวก snipe อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผม ก็ลองเลือกดูนะครับคือเราต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของเราด้วยนะครับผมว่าเราจะเล่นประมาณไหนนะครับผมส่วนรองเท้านะครับที่บอกเมื่อกี้ก็จะเป็นรองเท้าแตะตัวนี้นะครับผมก็คือจะ เพิ่ม movement speed 10% นะครับแล้วก็มี magic defense 10 magic reduction อีก 8% นะครับแล้วก็ HP บวกอีก200ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเล่นกับไอ้คุมเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะโดนเวทเบาลงอย่างที่บอกนะครับผมแล้วก็อัปเกรดก็จะได้พวกป้องกันแล้วก็เลือดที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนของรองเท้านะ ตัวนี้ก็ดีนะครับ Rune Boot นี่ก็คือจะเน้นเป็นการแบบว่า ตีแรงด้วยแล้วก็เวลาพระฮิวอะไรเงี้ยก็คือจะโดนแรงขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับรองเท้านะครับผม ส่วนประดับเนี่ยผมคิดว่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับการล่าบอสเลยนะครับถ้าเกิดสายกายภาพก็ Strength Ring นะครับผม Fairy อะไรก็ว่ากันไปนะครับที่มีออฟปาชิตจะดีนะครับผมจะดีนะครับคอหมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนใครที่เล่นเป็นวิศาสตร์ก็ดูลาฮานอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็เหมือนเดิมเหมือนกับเวลาเราล่าบอสเลยนะครับเปลี่ยนการ์ดไปนะครับผมเปลี่ยนเป็น Weak Puppet อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมหรือจะใบอื่นก็ได้นะครับผม โอเคก็ฝั่งซ้ายเนี่ยครบแล้วนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับว่า เราควรมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจาก Headwear ก่อนครับ Headwear เนี่ยก็ตัวที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ Knight นะ อย่างเราเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผม อันนี้จะ drop จากกิฟฟอนนะครับทำไม่ยากเลยนะทำไม่ยากนะครับ Soft Feather 4อันที่เหลือเราก็ฟาร์มเอาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hard Skin Hard Skin นี่ถ้าเกิดเล่นเวอร์ไทยมันน่าจะเขียนว่า Solid Shell นะครับ แล้วก็ซากอนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ดียังไงครับ เพราะว่ามันจะโดนคนเบาลงถึง 10% นะ แล้วมันทำง่ายนะครับผมทำง่ายแล้วมันก็ไม่ได้มีแบบว่า ต้องไปตีบวกให้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ถึงจะ ได้เอฟเฟกต์นี้เพิ่ม ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราหยิบมาใส่ได้เลยนะ เราก็ไปทำออฟแมวซะหน่อยอะไรประมาณนี้ แค่นั้นก็พอนะครับสำหรับหมวกนั่นเองนะครับ แต่หมวกเนี่ยมันมีเยอะนะ ถ้าเกิดให้แนะนำก็คงแนะนำเป็นตัวนี้แหละนะครับ เพื่อที่จะกันคนนะครับ ส่วนคนอื่นๆที่อาจจะเล่นเป็นอาชีพอื่นน่ะ อาจจะเล่นเป็นอาชีพที่เป็น damage ล้วนเนี่ย ก็ลองหาหมวก ผมคิดว่าน่าจะใช้เหมือนกับตอนล่าบอส เพราะว่าจะเน้นไปในทางของ damage เนาะ แต่ถ้า Knight เนี่ยมันอาจจะต้องปรับเป็นการแท้งซะมากกว่านะครับผม โอเคฮะ ถัดไปครับ ส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าเนี่ยแน่นอนครับว่าใบนี้เลยครับผม Goblin Leader Mask นะครับผม โดนคนเบาลง 30% นะ ใบนี้ก็ไม่น่าแพงมาก แล้วก็ทำง่ายมาก ดูดิฮะ Sticky Mucus นะครับผม แล้วก็ Scale นะ 2 อย่างเท่านั้นเองนะครับ ดูดิผมมีบูปินเพียบเลย drop มาเยอะนะ แรกๆเนี่ยคือมันก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ แต่ว่าสายแท้งเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้นะ ใน Guild War นี่คือกันคนได้เยอะมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ นะฮะ หรือว่า ใครเล่นสาย damage อาจจะใช้เป็นหน้ากากฮอกกี้นะครับ ก็คือมันตีคนแรงขึ้น แต่ก็โดนคนแรงนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นแบบว่า สายที่เข้าไปปะทะอยู่แล้วอ่ะ ก็ใส่ตัวนี้ได้ มันแรงขึ้นอีก 10% ก็คือ อาจจะเป็นพวก snipe อย่างเงี้ย ยิงแบบเละเทะเลยนะครับผมสำหรับหน้ากากฮอกกี้นะครับผม ถัดไปครับ ส่วนปากครับ ส่วนปากนี่บอกเลยว่า ปากแอดได้นะครับผม ปากแอดตีโคนแรง 5% แล้วก็โดนคนเบา 5% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายแท้ง ปากลดไล่นะครับ ปากลดไล่นะ ผมขอเรียกว่าปากลดไล่แล้วกันที่ drop จาก Goblin Leader นั่นเองนะครับ บอกเลยว่า รอบนี้ Goblin Leader นี่ฮิตมากนะ ทั้งหน้ากากทั้งปากนะครับผมบอกเลยว่ามันต้องมานะครับ อันนี้เนี่ยดียังไงครับ เพราะว่ามันจะโดนคนเบาลง 5% แต่ว่าทุกครั้งที่เราบวก1นะครับ ทุกครั้งที่บวก1เนี่ยจะได้กันคนอีก 1% นะครับ เท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆบวกจนสุด 15 มันจะกันคนถึง 20% นะ 20% นะครับผม โคตรเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบวก 15 ไม่ไหวนะครับ ก็บวก 10 ก็พอ มันก็กันอีก 15% นะครับผม ซึ่งเยอะมากนะครับ ปากลดไล่สำหรับสายแท้งนะฮะ ส่วนหลังเนี่ยส่วนหลังไม่น่ามีอะไรนะครับส่วนหลังก็ น่าจะใส่กันเป็นปีกนะครับผม อันนี้ก็คงไม่ได้ใช้นะครับอาจจะกันแอสได้หรือเปล่าครับโดนธาตุพิษเบาลงอะไรพวกนี้นะครับผมหรืออาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะก็คือเป็นการฮิลผู้เล่นในระยะในปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะครับเน้นเป็นการกันคนนะครับผมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะได้ปะวะไม่แน่ใจมันเขียนว่า monster นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย คือเวลาเราตีคนเนี่ยคนมันเป็นขนาดกลางครับผมโบนี่น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะแต่อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับหลักๆก็จะแนะนำตัวนี้แหละนะถ้าเกิดใส่แท้งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสไนอย่างเงี้ยก็เน้น damage ไปเลยครับเหมือนกับตอนล่าบอสเลยนะครับ นะเหมือนเดิมนะครับ ส่วนหางนี่ก็ จะมีพวกนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของกาชานะครับส่วนใหญ่จะเป็นของกาชานะครับ Damage to Demi Human 3% นะครับแล้วก็โดน Demi Human เบาลงอะไรประมาณนี้ก็สำหรับสายแท้งสาย Damage หลักๆก็จะใช้ตัวนี้นะครับถ้าไม่มีจริงๆก็อาจจะต้องหาพวกหางอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเร็วขึ้นอะไรก็ตามว่ากันไปนะครับผมก็ปรับเอาตามที่เรามีแล้วกันนะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นส่วนของบ้านกิวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านกิวไม่รู้ว่าคลิปนี้ยาวเท่าไหร่แล้วนะรู้สึกว่าจะพูดมาเยอะพอสมควรนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูในบ้านกิวกันสักหน่อยนะครับผมว่าบ้านกิวเนี่ยมันมีอะไรนะครับผมที่เราจะต้องเตรียมนะครับเผื่อใครที่แบบว่าเราอาจจะไม่มีเงิน M นะครับผมเราก็สามารถมาซื้อของในบ้านกิวได้นะครับผมบ้านกิว แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆในกิวนะครับว่ามาช่วยกันอัพหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีของสวมใส่นะครับนี่บ้านกิวตรงนี้เลยนะครับผมก็มันจะมีพวกไอเทมอยู่นะครับพวก Midgard Helm อะไรพวกนี้ก็คือจะโดนคนเบาลงนะครับผมแล้วก็ตีบวกก็จะโดนคนเบาลงได้ def เพิ่มนะครับผมเนี่ยมีเพียบเลยนะครับผมแล้วมัน ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่พวกนี้นะครับแบบเน้นกันคนเนี่ยมันจะมี set effect อยู่เห็นไหมเนี่ยใส่พวกเนี้ย3ชิ้นได้กันคน 20% อะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับอย่างผ้าปิดปากเนี้ยเห็นไหมก็คือใส่3อย่างใส่4อย่างอะไรก็ว่ากันไปพวกของพวกเนี้ยเป็นของ Guild War หมดเลยนะครับผมก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับผมเอาไอ้ Honor Proof ตรงเนี้ยนะครับผมมาสามารถซื้อได้นะครับผมก็ ลองมาซื้อกันดูนะครับแล้วก็จะมีพวก คาเฟ่ตรงนี้นะครับผมเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ใน Guild War ได้นะครับผมเนี่ย มันจะได้เลือดเท่านงเท่านี้นะครับผมมีน้ำนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมในการใช้ Guild War นั่นเองนะครับก็บ้านไหน กิลไหนก็ควรอัพให้เต็มนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็ยังอัพกันไม่เต็มนะก็เร่งอัพกันอยู่นั่นเองนะครับโอเคก็คร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ patch Guild War นะซึ่งมันก็เยอะมากๆนะครับแล้วผมก็เดี๋ยวขอไปลองแบบประสบการณ์จริงก่อนนะครับว่าควรจะเตรียมอะไรเพิ่มมากกว่านี้ไหมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันเป็นเรื่องของการ์ดนะครับผมแล้วก็ไอเทมสวมใส่ต่างๆนะครับว่าควรจะเตรียมอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดใครที่เซียนๆกว่าผมเนี่ยแล้วแบบว่าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ยก็ รบกวนนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ดีนะครับส่วนใครที่ไม่รู้เนี่ยก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไปนะครับจากคลิปนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ